ลูกเมียเมีย แน่ให้วันนี้ อ๋อ
ท่อง ABC ดิ
A B C
พอแล้ว
D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and E 9 9 A B C D D E I I 7
ก็ไก่ขอไข่อ่ะ
เออกอไก่ขอไข่
ก็อุ้ยก็ไก่ ก็ไข่อยู่ในเรา ก็ครัวของเราก็ควายเท้านา ก็คนขึงขังก็นั่งขังข้าฝา นำอยู่ใช้จ้า อาจารย์สายดี สิงชีนั้นก็สาวิ่งหนี อาเชวะอี โดยเซนคู่กัน ก็หญิงจบ ทานในนั้น ว่ากันต่อมาตาขึ้นหาออกขาขามาเน่น แม่ขาก็ต้อง ย่องโอเนปายมนเด็กต้องนี้มน เราตาหลังคุณเราสูงแม่คน หน้า คน ก็ทรงที่ที่อยู่หนูของไทยไม่ ผม กับยานาลงกับพึ่งของเรา ก็
อ่ะนับ1 ถึง 20ก็ได้อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรต่อล่ะ
11
11 12 13 14
เด็กหนอตาสีโงแล้วจะ
15 16
โอยจำแจ
17 18 9 20เอาอะไรต่อล่ะ
พอแล้วเก่งมาก